ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เรามาหุงข้าว ด้วยหม้อหุงข้าวอัจฉริยะกัน หุงข้าวกล้องซะหน่อย สองถ้วยนะ เทไม่ค่อยลงเลย แบบนี้ หมุนเร็วมาก เติมน้ำลงไปครับ จนถึงขีด เราข้าวถ้วยเดียวก็กะประมาณสัก เท่านี้แล้วกัน โอเค เรามาดูกันจะมีโหมดให้เลือก กดลงไปแบบเนี้ย กำลังเดือดอยู่เลยครับเนี่ย หุงข้าวเสร็จจะมีแสงสีแดงแบบนี้เลย เปิดออกดูนะ ว้าว ใช้ได้เลย ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ